ครับ
อืมเห็นบอกว่าก่อนเกิดเรื่องเห็นพาเจ้าคอปเตอร์ใส่สายจูง
ค่ะ คุณผู้ชม
แล้วปลุกปล้ำกันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งเราไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะช่วงนี้อากาศร้อน
อืม
ไม่รู้ว่าอารมณ์ของสุนัขมันแปรปรวนหรือเปล่า
เออ
อา
เออ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูข่าวกันมาสักพักแล้ว เรามาดูแลสุขภาพของเรากันบ้างค่ะ มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ชวนมาดูแลสุขภาพกันนะคะคุณผู้ชมค่ะกับเครื่องดื่มรังนกดีๆค่ะ แถมวันนี้จัดโปรย้อนหลังสงกรานต์ให้เลยนะ โปรแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาต้อนรับพี่ปอภาคภูมิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นโปรสงกรานต์ย้อนหลัง
ถูกต้อง
อ่ะวันนี้ใครที่ดูข่าวเย็นอมรินทร์อยู่นะครับขออนุญาตปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงเนาะวันนี้ขอแก้ข่าวนิดนึงวันนี้รังนกเอาไว้แถม
ค่ะ อ้าวโอเค
ไม่ได้เอามาขายแต่วันนี้เอาสาหร่ายสีแดงเอามาขายอ่ะดังนั้นใครเปิดข่าวเย็นอมรินทร์เนาะวันนี้ขออนุญาตเลยนะครับนี่คือโปรสงกรานต์ย้อนหลัง
อ่า ค่ะ อืม
วงเล็บว่าครั้งสุดท้ายละกันดังนั้นใครที่เปิดข่าวเย็นอมรินทร์แล้วดูอมรินทร์ช่องสามสี่สดๆอยู่ตอนนี้
ค่ะ อืม
สิบหกนาฬิกากับอีกห้าสิบสามนาที
ครับผม
และนี่คือการเจอกันครั้งแรกหลังเทศกาลสงกรานต์วันนี้เราเจอกัน
ใช่เลย
สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามขวัญนิดนึงว่าช่วงสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาครับ
โอ้ยหลากหลายที่เนาะเทศกาลอืม
หลายที่ อืมถามท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมหลายคนไปเที่ยวช่วงสงกรานต์อาจจะไม่ได้ดูโปรนี้
ค่ะ ใช่
วันนี้ขออนุญาตครับเอาโปรสงกรานต์ย้อนหลังวงเล็บว่าครั้งสุดท้าย
ค่ะ
วันศุกร์สบายๆแบบนี้ใครที่เปิดข่าวเย็นอมรินทร์ใครที่เปิดช่องอมรินทร์ทีวีอยู่วันนี้เราเจอกันวันศุกร์ครับ
อืม ค่ะ
สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถูกต้อง
คุณพ่อคุณแม่บางคนเวลาดูข่าวเย็นอายุมากขึ้น
อืม
เวลาอายุมากขึ้นครับสิ่งที่มันตามมาคือศีรษะจรดปลายเท้ามันจะเสื่อมไปตามกาลเวลา
ค่อยดี
เสื่อมยังไงครับบางคนโทษนะผมคือผมมันจะร่วงเป็นเรื่องปกติของคนอายุมากขึ้นบางคนใบหน้ามีริ้วรอยก็เป็นเรื่องปกติแต่หนึ่งสิ่งที่เวลาเป็นแล้วมันไม่ใช่เรื่องปกติก็คือเรื่องของกระดูกข้อข้อต่อหรือว่าเข่า
ค่ะ ค่ะ
คือเวลามีปัญหาแบบนี้ใช้ชีวิตลำบากบางคนนั่งเฉยๆแบบนี้ยังปวด
อืม
บางคนยืนเฉยๆยังทรมานแต่บางคนมีกิจวัตรประจำวันที่ต้องขึ้นลงบันดงบันไดยิ่งทรมาน
ค่ะ
ดังนั้นใครที่มีอาการปวดเกี่ยวกับข้อข้อต่อกระดูกหรือว่าเข่า
เออ
หลายคนจะนึกถึงแค่สองอย่างคือไม่งาดำก็คอลลาเจน
ถูกต้อง
แต่หลายคนมองข้ามสาหร่ายสีแดง
อ๋อ
มันมีสาหร่ายสีแดงท่านผู้ชมถ้าใครเคยกินอาหารเสริมในยุคสักสิบปีถึงสิบห้าปีที่แล้วหลายคนจะรู้จักสาหร่ายสีแดง
อืม
ในสาหร่ายสีแดงมันจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าแอสตาซันทีน
นี่เลย ค่ะ
โดยแอสตาซันทีนมันช่วยอะไรครับลดการอักเสบบริเวณของข้อข้อต่อและก็หัวเข่า
อ๋อ
ลดการอักเสบไปเลยเนาะดังนั้นใครที่เปิดช่องอมรินทร์อยู่เคยกินทั้งงาดำหรือคอลลาเจนมาแล้ว
อืม
วันนี้เราเจอกันวันศุกร์ สิบแปด เมษายนอยากให้ลองกินสาหร่ายสีแดงอยู่
ค่ะ
ขอเสริมประกอบขึ้นมาหน่อยครับในสาหร่ายสีแดงมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอสตาซันทีนแอสตาซันทีนมันช่วยอะไรครับหลายคนเคยได้ยินผมเชื่อว่าแอสตาซันทีนมันจะอยู่ในสาหร่ายสีแดงมากเป็นพิเศษหน่อยแต่คุณสามารถเจอในพวกปลาสีแดงได้
อ๋อตัวนี้ ค่ะ อืม อ๋อ
ผลไม้สีแดงได้แต่ในสาหร่ายสีแดงจะมีแอสตาซันทีนมากกว่า
ครับ
อาหารอื่นๆ
อืม
และประโยชน์ของแอสตาแซนทีนที่เห็นชัดที่สุดคือมันช่วยบรรเทาอาการปวดปวดอะไรครับปวดบริเวณหัวเข่า
ค่ะ
กระดูกข้อหรือข้อต่อ
พอดีเลย
พอดีเลย
อืม
ซึ่งทำงานได้ดีกว่างาดำหรือคอลลาเจนด้วยซ้ำไป
ครับ
ดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจรับประทานอยากให้ลองรับประทาน
อืม
และประโยชน์รองของแอสตาแซนทีนในสาหร่ายสีแดงมันช่วยอะไรครับ
ค่ะ
เพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ในร่างกาย
อา
เมื่อเซลล์ในร่างกายดีมันส่งผลอะไรครับร่างกายแข็งแรงเจ็บป่วยได้น้อยกว่าคนที่เซลล์อ่อนแอ
ค่ะ อืม
นะดังนั้นใครที่ไม่เคยเปิดใจรับประทานผมย้ำเนาะแอสตาแซนทีนในสาหร่ายสีแดงหนึ่งช่วยบรรเทาอาการปวดและลดการอักเสบบริเวณข้อ
ค่ะ
ข้อต่อกระดูกรวมถึงหัวเข่า
อุ๊ย อยากให้ลอง
อยากให้ลองจริง
อืม
และประโยชน์รองคือเพิ่มความแข็งแรงให้เซลล์ในร่างกายเมื่อเซลล์ในร่างกายดีโรคภัยต่างๆก็จะไม่มาเยือน
ค่ะ
ดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจรับประทานขอ insert ลงนิดหนึ่งครับปกติหนึ่งกล่องราคาขายสามสิบแคปซูลคือหกร้อยบาท
อา
สองกล่องราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่โปรย้อนหลังสงกรานต์ขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะสองกล่องคือ หนึ่งพันสองร้อยบาท
พันสอง
แต่วันนี้ใครที่เปิดช่องอมรินทร์จากสองกล่อง
อืม ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้ผมปรับราคาเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วน
อุ๊ย
และมีของแถมด้วยอ่ะเบิกของแถมเข้ามารายการทั้งหมดเลยครับเพราะเมื่อกี้ขวัญบอกไปแล้วว่าเรามีรังนก่ให้อ่ะให้แบบนี้แล้วเอารังนกเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช อุ๊ย
วันนี้ใครที่ดูรายการอยู่ผมอยากให้ท่านผู้ชมแบบนี้เนาะมาเอาของเข้ามาเลยมา
ตายแล้ว พี่ป๊อกให้หมดนี่เลยเหรอ?
นี่ ให้หมดนี่เลยนี่คือในงบพันหนึ่งนะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอ่ะเข้ามาได้เลยครับ
โอ้โฮ โอเค
มาเมื่อกี้เฉลยไปแล้วก็เลยต้องอ่ะมาเลย
ฉ่ำสงกรานต์ไปเลย
ชำสงกรานต์ไปเลย
อืม
คือปกติต้องบอกท่านผู้ชมว่าใคร
อุ๊ยเยอะมาก
ถูกต้องครับนี่คือในงบแค่พันเดียว
ค่ะ
คือปกติพันหนึ่งท่านผู้ชมไปซื้อเองอ่ะไม่ได้แบบนี้
เออ
ผมย้ำก่อนนะครับในงบพันหนึ่งคุณได้สาหร่ายสีแดงทั้งหมดสี่กล่อง
ค่ะ
และได้คุณได้รังนกอีกสิบสองขวด
นี่ หมดนี่เลย
ปกติขวดหนึ่งคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิบสองขวดคือ
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
อืม
หมดหน้าจอคุณจ่ายแค่พันเดียว
โอ้โฮ
ใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ค่ะ
และโปรนี้ขออนุญาตย้ำนิดนึงว่าเราบริการส่งฟรีเราบริการเก็บเงินปลายทาง
อุ๊ยดีจัง
อ่ะให้ดูส่วนประกอบของสาหร่ายสีแดงอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ
บอกท่านผู้ชมแบบนี้บางคนเวลามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าหลายคนจะนึกถึงแค่งาดำกับคอลลาเจน
ค่ะ
แต่อยากอยากให้หลายอยากให้หลายคนอ่ะอย่ามองข้ามสาหร่ายสีแดง
อืม
ผมย้ำนะครับว่าสาหร่ายสีแดงมันมีแอสตาแซนทีนช่วยบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่า
ค่ะ
และประโยชน์รองคือช่วยให้เซลล์ในร่างกายแข็งแรงเมื่อเซลล์ดีเจ็บป่วยก็จะน้อยลง
อืม
และวันนี้ผมขออนุญาต insert รังนกขึ้นมาหน่อยครับและผมขออนุญาตแถมรังนกให้กินฟรีอีกสิบสองขวด
เลิศมากอันเนี้ย
ปกติหนึ่งขวดคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิบสองขวดคือ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
อือฮึ
หมดหน้าจอผมบอกท่านผู้ชมว่าคุณจ่ายแค่พันเดียวแล้วรังนกของเราหนึ่งเป็นรังนกแท้
ค่ะ อ๋อ
สองเราใส่นานะแล้วก็คอลลาเจนลงไปในในรังนกด้วย
แน่น ๆเลยนะ
แน่นๆเลยแถมให้ฟรีหมดหน้าจอย้ำว่า
อื ม นี่นะคะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองและเราบริการส่งฟรีใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โฮ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code บริเวณนี้ครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครที่เปิดช่องอมรินทร์ผมย้ำเนาะ หมดหน้าจอ หนึ่งพัน บาท คุณได้สาหร่ายสีแดงทั้งหมด
ค่ะ
สี่ กล่อง
อืม
และรังนกแท้ให้กินฟรีอีก หนึ่งโหลใหญ่ สิบสอง ขวด
โอ้โฮ
หมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด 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 ย้ำนะ
ค่ะ
งบ หนึ่งพัน บาทครับ คุณได้สาหร่ายสีแดง สี่ กล่อง
อืม
สาหร่ายสีแดงมันช่วยนะครับบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าโดยเฉพาะดังนั้นใครลุกปวดนั่งปวดนอนปวดอยากให้ลองกินสาหร่ายสีแดง
ต้องเลย
สี่กล่องกินได้สี่เดือนจ่ายแค่พันเดียวและผมให้รังนกแท้บำรุงร่างกายอีกหนึ่งโหลใหญ่
อืม ค่ะ
สิบสอง ขวดปกติ หนึ่ง ขวดคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิบสองขวดคือ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
หนัก ๆ เลยนะเนี่ยอืม
หนักมากแต่วันนี้เราบริการส่งฟรีใครสนใจจ่ายแค่พันเดียวครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ครับใครจดเบอร์ไม่ทันทีมงานค้างเพจโปรให้หน่อย
ค่ะ
ช่วงค้างเพจโปรฝากขวัญเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าทำไมต้องซื้อพันหนึ่งหมดหน้าจอนี้ครับ
เนี่ยคือย้ำเลยว่ารอบก่อนที่พี่ปอมานะ
ครับ
ไม่ได้โปรนี้นะ
ไม่ได้โปรนี้ไม่ได้โปรนี้
ไม่ได้ให้ขนาดนี้นะคุณผู้ชมแล้วเนี่ยพันหนึ่งได้ครบหมดทุกอย่างตรงนี้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
ต้องรีบกดเลย
ใช่หมดหน้าจอพันหนึ่งเนาะสาหร่ายสีแดงช่วยบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าและรังนกแท้อีกหนึ่งโหลสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์
นะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดครับให้ดูโรงงานของเราที่หนึ่งครับโรงงานของเราเป็นมหาชนจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนเราจึงทำราคาแบบนี้ได้อะขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเลยครับย้ำนะสาหร่ายสีแดงช่วยบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อหรือหัวเข่าโดยเฉพาะ
อ๋อไหนดู ค่ะ ค่ะ
สี่กล่องจ่ายแค่พันเดียวรังนกบำรุงร่างกายครับเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกหนึ่งโหลใหญ่สิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์
อืม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้พิเศษใครเบิ้ล หนึ่งพันสอง ชุดเรามีงาดำให้กินฟรีอีกสามกล่องหนึ่งชุดหนึ่งพัน
ครับ โอ๊ยใจ
สาหร่ายสีแดงบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อนะครับให้กินสี่กล่องแล้วก็รังนกบำรุงร่างกายอีกสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งเบิ้ลสองชุดเอารังนกไปกินฟรีอะครับเอางาดำไปกินฟรีอีกสามกล่องใครสนใจพันเดียวหรือเบิ้ลสองชุดก็ได้ศูนย์
อืม ค่ะ งาดำ
สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกับโปรสงกรานต์ย้อนหลังครับ
จัดเลยพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ หรือลูกๆหลานๆเนาะต้องให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ
ใช่ครับ
เซตนี้พันเดียวรีบกดเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ บำรุงสุขภาพดูแลร่างกาย โทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายรายการวันนี้นะครับไปด้วยคลิปนะครับของรายการ คิว คิว Family Club รวมพลคนน่ารักนะครับติดตามกันได้นะครับวันเสาร์นี้ เก้าโมงเช้าหลังจบข่าวอรุณอมรินทร์นะครับโดยเสาร์นี้เนี่ยจะมาในตอนหนูน้อยนักประดิษฐ์นะครับติดตามกันได้เลยครับวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าครับลากันไปด้วยคลิปของรายการ คิว คิว Family Club ครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ